ทุกเมนูนะครับสดและไซส์ต้องใหญ่แน่นอน รับประกันได้เลยว่าเราน่าจะเป็นร้านแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่คิดในรูปแบบที่เป็นอาหารทะเลบุฟเฟ่ทุกอย่างถ้าไม่ใหญ่ด้วยยินดีคืนเงินเช่นกัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลาในการทานรวมทุกอย่างแล้วอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว พี่พกเงินมาแค่ สี่ร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวหนูทอนให้บาทหนึ่ง สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ เจ้าของร้านติดเกาะทะเลเผานะครับบุฟเฟ่อาหารทะเลเปิดมาเข้าปีที่ แปด แล้ว เราเริ่มจากสมัยเด็กๆ เราไปทานอาหารทะเล เวลาไปทานกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันค่อนข้างแพงมากๆเลยอ่ะมันจะต้องเป็นโอกาสสักโอกาสหนึ่งเราถึงจะได้ทาน พอเราโตขึ้นมาเราก็มองว่าถ้าเราเอาอาหารทะเลเอามาขายให้คุณลูกค้าโดยราคาไม่แพงมาก ลูกค้าได้ทานอาหารที่ดีจริงๆ แรกๆที่เปิดมีอยู่ สิบห้า โต๊ะเอง ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดี เราก็ค่อยๆ พัฒนาคุณภาพมาเรื่อยๆ เราน่าจะเป็นร้านแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่คิดในรูปแบบที่เป็นอาหารทะเลบุฟเฟ่ต์มูลค่ามันสูงไม่ค่อยมีใครเอามาทำแน่นอน เพราะว่าด้วยราคาด้วยครับแล้วก็คุณภาพอย่างกุ้งอย่างเงี้ยไซส์เนี้ยเวลาเราไปกินร้านอาหารครั้งหนึ่งเนี่ยเขาขายกันไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท แต่เราเอามาให้ลูกค้าทานบุฟเฟ่ทานเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าลูกค้าที่ทานเราเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้คุณค่าเขาจะทานไม่ค่อยเหลือของเรานะครับก็ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลาในการทานรวมทุกอย่างแล้ว แล้วก็วัตถุดิบต่างๆเนี้ยมันจะมี signature ปูทะเลหอยแครงเลือดหมึกกระดองยักษ์กั้งกระดาน แต่ละอย่างเนี้ยเราไม่ได้มีให้ทุกวันแต่เราจะเสิร์ฟให้ต่อเมื่อที่คุณภาพอาหารเนี่ยพร้อมจริงๆ ทุกอย่างจะผ่านการสกรีนโดยผมเอง ทุกวัตถุดิบเนี่ยต้องได้คุณภาพและไซส์นะครับต้องใหญ่จริงๆ แล้วก็ต้องดีจริงๆ สินค้าวัตถุดิบของเราก็จะใหม่ทุกวันสดทุกวันจะไม่มีการค้างวัตถุดิบเอาไว้ ก็คือทุกเมนูนะครับรับประกันได้เลยว่าสดแน่นอน ถ้าไม่สดทางเราเนี่ยการันตีเลยยินดีคืนเงิน ทุกอย่างถ้าไม่ใหญ่ด้วยยินดีคืนเงินเช่นกัน นอกจากอาหารทะเลแล้ววัตถุดิบต่างๆ อย่างสมมติอาหารทานเล่นเค้กเนี่ยก็เป็นเค้กหลักสูตรจากกาดองเบอร์ผลไม้ก็ตามฤดูกาลทำให้เรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มจะมี สาม แบบนะครับนัวๆหน่อยก็อันนี้จะเป็น signature เลยถ้าเป็นซีฟู้ดธรรมดารสชาติเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็น้ำจิ้มสีแดงค่อนข้างจะคล้ายๆน้ำจิ้มสับปะรดสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดทานเค็มมากใครที่ชื่นชอบเป๊ปซี่เราก็จะมีให้ลูกค้าเลือกได้เลย สามารถกดได้เลยเป็น refill อยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว พี่พกเงินมาแค่ สี่ร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวหนูทอนให้บาทหนึ่งแค่นั้นพอ
พวกซีฟู้ดที่นี่จะสดทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งกินกับเป๊ปซี่แล้วด้วยค่ะ ยิ่งทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น
อาหารทะเลกินกับเป๊ปซี่แล้วรู้สึกมันเข้ากันสดชื่น
ปูอะชอบปูสดเพราะเขามีปูทะเลนะแล้วก็เนื้อหวานมากเป๊ปซี่นี่เข้ากันมากๆ
ณสถานการณ์ช่วงนี้นะ ร้านอยู่บนถนนเทพารักษ์ใกล้แยกเทพารักษ์ใกล้ บี ที เอส สถานีสำโรงเวลาเปิดปิดทางร้านวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นปิดสามทุ่มถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่เที่ยงแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์แนะนำมาก่อนเวลายังไงก็ลองมาทานติดเกาะกันนะครับติดเกาะแล้วจะติดใจขอบคุณครับ